สวัสดีทุกคน ฉันชื่อคาเพล ยินดีต้อนรับสู่ midas Gen Webinar หัวข้อการสัมมนาทางเว็บคือการออกแบบฐานรากด้วยมาตรฐาน เอ ซี ไอ Code เรามาดูกันว่าการสร้างแบบจำลองและวิเคราะห์รวมถึงการออกแบบฐานราก มีขั้นตอนยังไงบ้าง การสัมมนาทางเว็บใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที หากคุณมีคำถาม คุณสามารถเขียนในระบบแชท จากนั้นเราจะตอบคำถามของคุณ ระหว่างการสัมมนาผ่านเว็บ หรือหลังจากงานสัมมนาผ่านเว็บ หากคุณมีคำถามเพิ่มเติม คุณสามารถส่งอีเมลไปที่ info at midas it dot com ภายหลังงานสัมมนาผ่านเว็บได้ตลอดเวลา ทีมสนับสนุนทางด้านเทคนิคของเราจะติดต่อกลับไป มาเริ่มการนำเสนอกันเลย ซอฟต์แวร์ midas Gen สามารถสร้างแบบจำลองรูปแบบทรงเรขาคณิต รวมถึงระบบอัตโนมัติ และยังมีฟังก์ชันการออกแบบฐานราก คุณสามารถสร้างโมเดล หนึ่ง ดี สอง ดี และ สาม ดี ได้ใน Midas นอกจากนี้คุณยังสามารถออกแบบ อาร์ ซี Steel เอช อาร์ ซี อลูมิเนียม โดยใช้มาตรฐานต่างๆ เราจะเริ่มสร้างแบบจำลอง Raft Isolated Foundation ดังนั้นในโมเดลประเภทนี้เราจะใช้ร่วมกับ Pile Spring Support ด้านบนของฐานรากจะมีโครงสร้าง Wall และคอลัมน์ เราสามารถจำลองโครงสร้างทั้งหมดรวมทั้งฐานรากได้อย่างง่ายดายดังภาพประกอบ เกี่ยวกับน้ำหนักที่กระทำกับฐานรากจะถูกนำไปใช้โดยอัตโนมัติจากโมเดลโครงสร้างส่วนบน และสำหรับการสร้างแบบจำลองของฐานรากนั้นจะใช้ Spring Support ใน midas Gen midas Gen รองรับการทำงานของ Surface Spring Support เราสามารถระบุเฉพาะ Tension Only Compression Only และ Linear Spring Support สำหรับการสัมมนาทางเว็บ เราจะใช้ Compression Only และเราไม่จำเป็นจะต้องระบุค่า Spring Stiffness ด้วยตัวเอง เราสามารถระบุ Modulus of Subgrade Reaction ของดินได้ และโปรแกรมจะคำนวณค่า Spring Stiffness ให้อัตโนมัติ ดังนั้นนี่คืออินเทอร์เฟซของซอฟต์แวร์นี้ ฉันขอแนะนำเมนู Ribbon เราควรเริ่มจากแท็บ Structure จากนั้นเราควรจะไปที่แท็บถัดไป หลังจากการสร้างแบบจำลองโครงสร้างแล้ว เราสามารถดำเนินการใส่โหลด และ Analysis รวมถึงการดีไซน์ได้ และเราสามารถใช้ T-Menu ได้โดยตรง เราสามารถคลิกขวาใน View Window และเราสามารถใช้ตัวเลือกใดๆเกี่ยวกับสถานะปัจจุบันได้ นอกจากนี้ยังมี Command Menu ที่อยู่ด้านล่าง ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ตอนนี้เรามาเริ่มสร้างแบบจำลอง Raft Footing ดังนั้นในการสร้างแบบจำลองของฐานราก ฉันจะเปิด Point Grid ตรงบริเวณนี้ขึ้นมาก่อน ตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนพื้นที่ grid ให้เป็น ศูนย์จุดห้า และ ศูนย์จุดห้า แต่ละ ดี เอ็กซ์ และกำหนดหน่วยเป็นเมตร และขอบเขตของโมเดลก็จะเปลี่ยนไปเช่นนี้ ตอนนี้ฉันต้องการสร้างโหนด ฐานรากไม่ใช่รูปทรงปกติ ฉันสร้างโหนดตามระยะของกิจ และฉันต้องการสร้างเสาจำนวน หก ต้น ที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ หากเราใช้ระบบ Point Grid เราสามารถสร้างโมเดลได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันจะ extrude Node เหล่านี้เพื่อสร้างเสา ดังนั้นฉันจะเลือกฟังก์ชัน extrude จากแท็บ Node Element ฉันเลือกการ Translate of Generation จากนั้นพิมพ์ระยะทาง หนึ่งจุดห้า เมตร ให้เปิดที่เมนูที่สอง ในการกำหนด Material และ Section Property ให้ไปที่แท็บ Property ฉันสามารถกำหนด Material ที่นี่ ดังนั้นฉันจะเลือก Material Concrete ตาม เอ เอส ที เอ็ม โดยเลือก C สามพันห้าร้อย และสำหรับส่วนของ Concrete Material ให้ใช้ เอ เอส ที เอ็ม หน้าตัดของเสาฉันจะใช้ Solid Rectangle จากนั้นให้ตั้งชื่อคอลัมน์ และฉันจะระบุหน้าตัดดังที่แสดง จากนั้นฉันจะ extrude เสา หลังจากนั้นฉันจะปิด Point Grid ในการสร้าง Raft Footing ให้ไปที่แท็บ Node Element ให้คลิกคำสั่ง Automate ฉันสามารถเลือกตัวเลือกอัตโนมัติได้ ในทีเมนูคุณจะเห็นว่ามี สาม ตัวเลือกสำหรับการเมทเราสามารถสร้างการเมทโดยใช้ฟังก์ชันของโหนด และที่นี้เราสามารถระบุประเภทของรูปร่างในการเมทได้ เราสามารถปรับขนาดของการเมทสำหรับการสร้างแบบจำลองได้ผมต้องการกำหนดขนาดความยาวในการเมทที่ หนึ่ง เมตรสำหรับ Raft Footing ก่อนที่จะสร้างฐานรากเราต้องกำหนดความหนาของโมเดล สอง ดี กำหนดความหนาที่ ศูนย์จุดแปด เมตร และเรายังใช้ฟังก์ชัน Page Offset ซึ่งสามารถกำหนดอัตราส่วนของความหนาได้เพื่อสร้างโมเดลให้คลิกตรงช่องว่างให้ปรากฏเป็นแถบสีเขียว จากนั้นคลิกโหนดตามลำดับ ขนาดของเมทจะเท่ากับ หนึ่ง เมตร หลังจากการคลิกโหนดตามลำดับแล้ว ให้กดปุ่ม Apply โปรแกรมจะทำการสร้างเมทอัตโนมัติ และขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเสา และโหนดจะเชื่อมต่อกันเป็น โมเดลที่ต่อเนื่องกัน เพื่อปรับปรุงกราฟิก ฉันจะเปลี่ยนสีสำหรับ Raft Footing และ Column โดยใช้คำสั่ง Display Option ต่อไปเราจะมุ่งเน้นไปที่การสร้าง Boundary Condition และ Load สำหรับ Raft Footing ดังนั้นเริ่มที่การกำหนดโหลด เราสามารถกำหนด Static Load Case และเราสามารถกำหนดน้ำหนักบรรทุกคงที่ Dead Load Superimposed Dead Load Live Load ขั้นแรกฉันจะเริ่มกำหนดน้ำหนักตัวเองสำหรับโครงสร้าง ฉันกำหนดลบหนึ่งสำหรับทิศทางลบ Z จากนั้นฉันจะกำหนด Superimposed Dead Load และ Live Load โดยใช้ฟังก์ชัน Pressure Load ไปที่ฟังก์ชัน Assign Pressure Load เราสามารถกำหนด Pressure Load สำหรับ Global Direction จากนั้นให้ป้อนค่า Load เท่ากับลบห้า ในทำนองเดียวกัน ฉันใช้ Live Load เป็นลบสามกิโลนิวตันต่อตารางเมตร ในการป้อน Dead Load ให้เลือกโหนดของคอลัมน์ที่อยู่ด้านบน เราสามารถไปที่คำสั่ง Nodal Load และเราสามารถระบุค่าโหลดสำหรับทิศทาง เอฟ แซด โดยที่จะป้อนข้อมูลเท่ากับลบเก้าสิบกิโลนิวตัน ต่อไปฉันจะกำหนด Boundary Condition สำหรับ Raft Footing โปรดดับเบิลคลิกที่เพจ Element บน T-Menu ฉันจะไปที่แท็บ Node Element และคลิก Automate ฉันจะเปลี่ยนขนาดของการเมทสำหรับ Plate Element เพื่อทำการวิเคราะห์ ในเวลาเดียวกันฉันจะเลือกวิธีการ Planar Element ดังนั้นฉันจึงปรับขนาดเมทเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เมตร ฉันเลือก Material ก่อน จากนั้นคลิก Apply โปรแกรมจะทำการ Remate เราสามารถไปที่แท็บสำหรับฟังก์ชัน Define Subdomain เพื่อระบุการจัดเรียงเหล็กเสริม ก่อนกำหนดค่า Subdomain ให้ดับเบิลคลิกที่ Plate Element บน T-Menu จากนั้นกำหนดชื่อเป็น Mat Footing Steel Plant The Member Type ควรเลือกเป็นแบบ Mat จากนั้นค่าเริ่มต้นของเหล็กเสริมคือ ศูนย์ และ เก้าสิบ องศา ขึ้นอยู่กับ Global X และทิศทางตั้งฉาก สุดท้ายคลิกปุ่ม Apply เพื่อเพิ่ม Element ทั้งหมด ตอนนี้ฉันจะกำหนด Boundary Condition เข้าไปที่แท็บ Boundary เราสามารถคลิกไอคอน Surface Spring Support ดังที่กล่าวไว้ในงานสัมมนา เราจะกำหนดแบบ Compression Only เท่านั้น สิ่งที่เราจะระบุคือค่า Modulus of Subgrade Reaction และโปรแกรมจะคำนวณหาค่า Stiffness ให้อัตโนมัติ ในการใช้ Surface Spring Support เราสามารถเลือก Convert to the Nodal Spring และ Point Spring Type และสามารถเลือก Spring Type of Compression Only เราจะระบุ Modulus of Subgrade Reaction เป็นค่า สองหมื่นห้าพัน ก่อนที่จะกำหนด Spring Support ฉันจะเลือก Plate Element ทั้งหมด จากนั้นคลิกปุ่ม Apply บน T-Menu ฉันต้องเลือกทิศทาง โปรแกรมจะกำหนด Surface Spring Support สำหรับฐานราก และเราสามารถตรวจสอบการแสดงผลของสปริง ไม่มีการสนับสนุนทิศทาง x และ y แน่นอนว่าเราไม่ได้กำหนดแรงที่กระทำจากด้านข้าง อาทิเช่นแรงลมหรือแผ่นดินไหว แต่เราต้องกำหนดการรองรับสปริงทิศทางแนวนอน เนื่องจากการใส่โหลดแนวนอนมีความจำเป็นสำหรับโครงสร้างจริง เราจะได้รับข้อความแจ้งเตือน The Singular Error or Warning จากผลการวิเคราะห์หากไม่มีการสนับสนุนในแนวนอนสำหรับโหนดที่อยู่ในมุมของฐานราก ฉันจะตรวจสอบการรองรับก็คือ dx และ dy ขั้นตอน Pre-process ทั้งหมดเสร็จสิ้น ตั้งแต่ขั้นตอนของการสร้างแบบจำลองจนถึง Boundary Condition ต่อไปขั้นตอนของการวิเคราะห์ให้กดปุ่ม เอฟ ห้า บนแป้นพิมพ์ หรือคลิกไอคอน Around จากเมนู Toolbar ตอนนี้โปรแกรมกำลังทำการวิเคราะห์ หลังจากนั้นเราจะได้ผลลัพธ์ออกมาสำหรับการพิจารณา และเข้าสู่กระบวนการของการออกแบบต่อไปไปที่แท็บ Result เราสามารถดูผลของการเสียรูปได้ที่นี่ ขั้นตอนแรกคือการยืนยันความผิดปกติของฐานราก คุณสามารถตรวจสอบการเสียรูปได้ตามทิศทางที่ต้องการ หรือตรวจสอบพร้อมกันในทุกทิศทาง ฉันจะตรวจสอบคำอธิบาย Region จากนั้นให้ใช้ปุ่ม Apply ทีนี้คุณจะเห็นผลของการเสียรูป เมื่อคุณเปลี่ยนระบบหน่วยเป็นมิลลิเมตร ค่าทั้งหมดจะเปลี่ยนไป จากนั้นคุณสามารถดู Soil Pressure Reaction ได้จากเมนูนี้ คุณสามารถไปที่แท็บ Result เพื่อกำหนด Load Combination คุณสามารถสร้าง Load Combination แบบอัตโนมัติตามมาตรฐานของการออกแบบ ตาม Eurocode ของประเทศสิงคโปร์ ดังนั้นเราจึงสร้าง Load Combination และตอนนี้เราสามารถดูผลลัพธ์ของ Load Combination ทั้งหมดได้เช่นกัน เราสามารถตรวจสอบ Combination เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ตอนนี้เราสามารถเริ่มต้นการดีไซน์ได้ ให้ไปที่แท็บ Design จากนั้นเราสามารถเปลี่ยน Design Code เป็นอันดับแรก ไปที่เมนู Design Code ที่นี่ เปลี่ยน Eurocode เป็นของประเทศสิงคโปร์ ค่าพารามิเตอร์สำหรับการออกแบบทั้งหมดสำหรับมาตรฐานการออกแบบเป็น Eurocode และฉันอัปเดตปัจจัยเกี่ยวกับความปลอดภัยบางส่วนตาม Eurocode เมื่อคุณสามารถคลิกอัปเดตโค้ดในโปรแกรมจะอัปเดตพารามิเตอร์ทั้งหมด จากนั้นเราต้องระบุข้อมูลของเหล็กเส้นที่ใช้ เราสามารถเลือก rebar นอกจากนี้เรายังสามารถเลือกเกรดสำหรับเหล็กเส้นหลักและเหล็กเส้นรองได้ จนถึงตอนนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนวัสดุของคอนกรีตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราสามารถไปที่ตัวเลือกของ Mesh Design โปรดเลือก Mesh Design Criteria for Rebar Menu ฉันจะตรวจสอบเหล็กเส้นพื้นฐาน เพราะฉันไม่ต้องการใช้ฟังก์ชันนี้ และฉันจะใช้เฉพาะสำหรับเหล็กเส้นเหล่านี้ โปรแกรมใช้ขนาดเหล็กเส้นที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการออกแบบฐานราก ขั้นขั้นตอนต่อไปคือ Slab Flexural Design หลังจากออกแบบการจัดเรียงเหล็กเสริมเสร็จแล้ว ให้เริ่มการตรวจสอบอื่นๆ เช่นการตรวจสอบ Punching Shear Check และ One Way Shear Check ใน Slab Design Dialog เรามีตัวเลือกต่างๆ คุณสามารถเลือก Force Option เราจะได้ผลลัพธ์ของโมเมนต์ นอกจากนี้เรายังได้ผลลัพธ์จาก Direction หนึ่ง ซึ่งเป็น X Direction และ Direction สอง ซึ่งเป็น Y Direction หากคุณต้องการได้รับผลการออกแบบแรงเฉือนแบบหนึ่งทาง ให้ตรวจสอบตัวเลือก One Way Shear Flexural Design ดังนั้นมาดูผลการออกแบบของ Wood Armor Moment ก่อน เมื่อฉันคลิกที่ Apply โปรแกรมจะเริ่มทำการออกแบบสำหรับ Raft Footing เราจะได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก หากคุณต้องการดู Design Force และรายงาน ให้คลิกฟังก์ชัน Design Force คุณสามารถดู Design Force ในรูปแบบของตารางได้ที่นี่ เราจึงได้ผลลัพธ์ของ Wood Armor Moment สำหรับผิวบนและผิวล่าง และถ้าคุณต้องการดูผลลัพธ์ของเหล็กเส้น ให้คลิกตัวเลือกเหล่านี้ ฉันจะตรวจสอบข้อมูลเหล็กเส้นตามต้องการ จากนั้นสามารถตรวจสอบอัตราส่วนของความต้านทานได้ หากคุณต้องการดูรายการคำนวณ โปรดคลิกฟังก์ชัน Design Result จากนั้นโปรแกรมจะนำเสนอผลลัพธ์ของรายการคำนวณ Step by Step คุณสามารถดูค่าพารามิเตอร์และสมการของการคำนวณทั้งหมดสำหรับการออกแบบ นี่คือการทำงานของฟังก์ชันที่คุณสามารถทำความเข้าใจสำหรับการออกแบบในซอฟต์แวร์ได้ สุดท้ายหากคุณคลิกที่ฟังก์ชัน Modify เหล็กเส้น คุณจะสามารถอัปเดตข้อมูลเหล็กเส้นที่เหมาะสมได้ จากนั้นคุณสามารถตรวจสอบการจัดเรียงเหล็กสำหรับทิศทาง X และ Y โปรแกรมจะกำหนดทิศทางทั้งหมด สองร้อย มิลลิเมตร ทั้งด้านบนและด้านล่าง หลังจากนั้นเราสามารถไปที่ฟังก์ชันตรวจสอบแรงเฉือน เมนูนี้เราสามารถตรวจสอบผลของ Punching Shear ได้ เราต้องการตรวจสอบ Punching Shear ด้วย Force Option นอกจากนี้เรายังสามารถตรวจสอบผลของแรงเฉือน One Way เราสามารถตรวจสอบค่าของอัตราส่วนความต้านทานที่แสดงได้ นอกจากนี้เรายังสามารถตรวจสอบ Contour Punching Area คุณจะได้รับผลลัพธ์ในรูปแบบของข้อความโดยละเอียด หากคุณคลิกที่ฟังก์ชัน Design Result คุณสามารถตรวจสอบข้อมูลเหล็กเส้นเพิ่มเติมได้ หากจำเป็นต้องทำการออกแบบฐานราก หลังจากนั้นในการตรวจสอบแรงเฉือนทางเดียว เราสามารถเลือกตัวเลือกของการตรวจสอบแรงเฉือนสองทาง จากการคลิก on the option เราสามารถวาดรายละเอียดเส้นตัดใน Dialog เพื่อตรวจสอบสิ่งที่ฉันต้องการนำเสนอ จากนั้นให้กดปุ่ม Add หลังจากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Apply คุณจะเห็นว่าโปรแกรมให้ผลลัพธ์ตาม Cutting Line จนถึงตอนนี้เราวิเคราะห์และออกแบบ Raft Footing อย่างรวดเร็วใน MIDAS Gen ฉันขอจบการนำเสนอของฉัน หากคุณมีคำถามใดๆ โปรดอย่าลังเลที่จะถามเรา ขอขอบคุณที่เข้าร่วมการสัมมนาทางเว็บของเรา ฉันหวังว่าเว็บบินาร์ในครั้งนี้จะช่วยให้คุณสามารถออกแบบฐานรากได้เป็นอย่างดี